เทคนิคหน้าขาวใสเนียนเด้งเด็ก ไม่ง้อหมอไม่ต้องเข้าคลินิก เห็นผลไวกว่าการทำทรีทเมนต์และเลเซอร์ เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกในงบประมาณแค่ 20 กว่าบาทต่อครั้งเท่านั้น นี่เลยค่ะ Mask White Plus Brand Madame Lisa ตัวช่วยที่เหล่าดาราพริตตี้นางแบบและหลากหลายอาชีพอื่นๆนะคะ เลือกใช้มายาวนานถึง 11 ปี ครีมมาร์คตัวนี้นะคะเขามีประสิทธิภาพในการช่วยดูดซับความดำค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสีผิวให้ขาวขึ้นได้จากพื้นผิวนะคะ แถมยังช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนได้พร้อมกันภายในขั้นตอนเดียว โดยที่เขาไม่ทำร้ายผิวให้บางลงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาปราศจากสารเคมีปลอดภัยและมีอย.ค่ะ สามารถใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะ ที่อยากให้ขาวสำหรับผิวหน้านะคะ ให้มาร์กหนาๆทิ้งไว้ 10 นาทีนะคะ เว้นบริเวณปากและรอบดวงตาทำต่อเนื่องนะคะ สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งค่ะ และสำหรับผิวกายนะคะ ให้มาร์กหนาๆทิ้งไว้แบบนี้นะคะ 30 นาทีถึง 3 ชั่วโมงนะคะทำต่อเนื่องสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งค่ะ ยิ่งมาร์กหนายิ่งมาร์กนานก็ยิ่งขาวมากนะคะ ท่านใดที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสนใจสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถทักหาพนักงานขายได้ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ส่วนรายละเอียดและรีวิวต่างๆนะคะ ลงเพิ่มให้ใต้โพสต์นี้ค่ะ